ราตรีสวัสดิ์คุณ ผมเชื่อว่าคุณคงไม่ชอบเรื่องผีๆเท่าไหร่ แต่คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องลิฟต์ที่มันพิเศษกว่าลิฟต์ทั่วไป คุณเคยเจอไหม ลิฟต์ที่ไม่เคยขึ้นไปชั้น สิบสาม โรงแรมเก่าๆแถวนี้แหละ มันเป็นอย่างนั้น เรื่องมันเกิดเมื่อนานมาแล้ว ผมเป็นพนักงานกะดึกทำงานอยู่ที่นั่น คุณก็รู้ โรงแรมเก่าๆ มักจะมีอะไรแปลกๆเสมอ แต่ผมไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ฝนตกหนัก ลมพัดแรงเหมือนจะถล่มตึก ผมเดินตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติ จนมาถึงหน้าลิฟต์ตัวนั้น ลิฟต์ที่ไม่เคยขึ้นไปชั้น สิบสาม ไฟในลิฟต์มันกระพริบพริบเหมือนจะดับ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าหลอดไฟคงใกล้เสีย แต่พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆ ประตูลิฟต์มันเปิดเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครกดเรียก ผมชะงัก มองเข้าไปข้างใน มืดสนิท เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมตัดสินใจจะกดปิดประตู แต่ก่อนที่ผมจะได้กดอะไรลงไป ปุ่มหมายเลข สิบสาม มันเรืองแสงขึ้นมา สว่างวาบ แล้วประตูก็ปิดลง ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ขึ้นไปชั้น สิบสาม ชั้นที่ไม่มีอยู่จริง ผมยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก รู้แค่ว่ากำลังจะเจออะไรที่ไม่น่าเจอ เสียงโซ่ลากกับพื้น เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากข้างบน ขึ้นมาสิมาเล่นด้วยกัน แล้วลิฟต์ก็หยุด ประตูเปิดออก ภาพที่ผมเห็นมันติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ผมคงเล่าให้คุณฟังไม่ได้ มันน่ากลัวเกินไป เอาเป็นว่าหลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เคยเฉียดเข้าใกล้ลิฟต์ตัวนั้นอีกเลย แต่ที่น่าแปลกคือ บางคืนผมยังได้ยินเสียงลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นลงทั้งๆที่ไม่มีใครใช้งานมัน และบางครั้งผมก็เห็นแสงเรืองๆลอดออกมาจากช่องลิฟต์ แสงสีแดงเหมือนเลือด คุณอยากรู้ไหมว่าข้างบนนั้นมีอะไรอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ถ้าคุณกล้าที่จะฟังต่อนะ